ย่างกุ้งครับ กุ้งเผา เผากุ้งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เมี่ยงปลาเผาวันนี้เนี่ยค่อยว่ากุ้งเผาว่าติ
โอ้ ปลาก็ตัวใหญ่
อืมคักบ่บัดนี้ โอ้คักบ่บัดนี้จะเลื่อนอาหารกับมื้อนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ส่องอร่อยนัวพบกับผมอยู่ด้วยครับมื้อนี้อยู่สิพาพี่น้องเฮ็ดแนวง่ายๆกินเพราะว่าพ่อกับแม่เราบ่อยู่บ่มีคนเฮ็ดแนวกินสู่กินเนี่ยมื้อนี้อยู่ได้ปลาเผามาแต่ว่าบ่ได้เผาเด้เฮาซื้อเพิ่นมา <laughs> นี่ที่แนวที่เฮาสิเฮ็ดก็คือนี่ครับพี่น้องย่างกุ้งครับกุ้งเผาเผากุ้งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เมี่ยงปลาเผาวันนี้เผาแบบง่ายๆแล้วก็ตำแจ่วแจ่วส้มบ้านเฮานี่แหละพี่น้องตำง่ายๆกินง่ายๆเลยเนาะครับอื้อเจริญอาหารคักมื้อนี้ได้หยุดไปย่างก่อนย่างอยู่นอกบ้านนะครับคันย่างในบ้านย่านไฟไหม้เฮือนนี่เอาลงก่อนทีละหน่อยทีละหน่อยโอ้หอมละหอมก็เอาลงนี่เนี่ยพุ่นน่ะโปเปะโปเปะเลยมื้อนี้บ่ได้พาไปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าเราไปกินตำบักหุ่งอยู่หน้าเดี๋ยวเอาซ้ำนี้ก่อนโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้มันสิเต้นลงสาโอ้ไฟไฟแห้งมาเนี่ยปาดหอมมันเป็นไงเยิ่มดีด้วยเนี่ยเอามื้อนี้เอาคักๆไปเลยเอาแนวง่ายๆแต่ว่าเอาแนวแซ่บๆครับพี่น้องมาซุ่มกันเด้อบัดนี้เตรียมตับกหุ่งไว้เด้อทางนี้มีแต่น้ำจิ้มแจ่วส้มบ้านเฮาแล้วก็น้ำจิ้มอิหยังก็เมียงครับผมโอ้มัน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 ไฟแห้งไฟแห้งบัดใดมันเยิ้มเลยเนี่ยค่อยว่ากุ้งเผาว่าติต้มมามันก่อนสุกแล้วใหม่จักหน่อยเดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดไปเดี๋ยวไปตำน้ำจิ้มกันครับพี่น้องบัดนี้ตำแบบแซ่บๆเลยเนาะแจ่วส้มบีบมะนาวใส่เอาพริกใส่ตำหอมๆบัดนี้โอ้ยพี่แซ่บคักตำแจ่วส้มกันพี่น้องเอาส้มๆแซ่บๆนี่ใส่ลงไปโหลดบักพริกมากหลายใส่หลายเผ็ดๆก็แซ่บก่อนจะตำบักพริกเราต้องใส่อันผงพิเศษไปก่อนมันค่อยตำง่ายนี่ใส่ตามความมักเด้อพี่น้องมักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยอย่าว่ากันเถอะเนาะเฮาแซ่บๆซุ่มกันลบเด้อเข้าตาเด้อครับกระเทียมใส่ลงไปเลยโอ้สิได้ตำแห้งไรสะไคร้ปั่นเอาอันนี้จะใส่น้ำตาลมะพร้าวเพิ่นก็จะใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลหยังก็ได้น้ำตาลทรายเฮาก็ได้น้ำเฮาถนัดนี่แหละใส่ไปเลยใส่ไปเลยแนวไหนมันแซ่บแนวไหนมันสิเจริญอาหารพี่น้องเฮ็ดไปเลยเนาะกินเลยแล้วค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงนี่น้ำปลาอยู่สิใส่ประมาณสองจองผักนาวกันบักนาวไหลเม็ดถึงร้อยเม็ดปิ้งเออไหลเม็ดอยู่เงือกนาวร้อยเม็ดบีบนาวลงไปครับอืม ยังบ่พอเอาอีกเปียงหนึ่ง อืม เดี๋ยวจื้อบัดนี้ อืม โอ้ว้าว มาครับพี่น้องกุ้งห้องกับซุกพอดีบัดนี้ อืม เรียบร้อยครับ ถ้วยจิ้มถ้วยแจ่วเหี่ย มันถ้วยได้ครีมไปกินกันเฮ้าบัดนี้ เกือบไหม้เบิด <laughs> ครับ ไปก่อนจะกินเฮ้ากะจัดอันนี้ก่อน อือหืออิหยังเนี่ยตุ่มโฮมอีสานถึงฮ้อนกะฮักว่าซั่นโอ้ยจัดไปจัดไป หืม คักบ่บัดนี้ โอ้ คักบ่บัดนี้จะเลื่อนอาหารกับมื้อนี้ล่ะพี่น้อง สิจะเลื่อนอาหารก็ได้ จัดไปพี่น้องโอ้ผักเฮาพันคำใหญ่ๆโลดบัดนี้เสร็จแล้วเนาะพัน พี่มีเครื่องมีตะไคร้มีกระเทียมมีหอมมีนั่นมีนี่ครับ นี่เขาก็ใส่ไปโลดข้าวปุ้นก็มีใส่หอม มีแจ่วปลาแดกแจ่วส้มแจ่วหวานนี่เอาตะไคร้ใส่ก่อน นี่ เนื้อปลาเฮาก็อยู่นี่ มากินซอยกันได้เด้อพี่น้อง ใส่มือแล้วเนาะ จำเลยน้ำจิ้มเฮา แจ่วปลาแดกก่อน อืม อืม ลืมตามข้าวปุ้นอืม อืม อืมดูทั้งมือมาเลย อืมกุ้ง นี่ครับ ปาดมันเพียมันนะ เดี๋ยวซิมมันก่อนเดี๋ยว <laughs> ว่าจะซิมมาสั่นอืม พี่พี่น้อง อืมหัว หัวกุ้งนะครับบนเป็นหัวเราะ อืม เดี๋ยวอันนี้เอาไว้พ่อกับแม่บัดนี้ งั้นเขาก็สิพันปลากินบ่เบิดดอกพี่น้องกินผู้เดียวนะมาซุ่มกันนะครับเอามาพอดีแม่ วันนี้ บอกถึงพอดีพี่อะ
โอ้
ผมย่างกุ้งไว้ถ่าเหลือไปอยู่
โอ้ คักแท้บัดนี้คักแท้บัดนี้
มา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 
เอ้าอิหยังนี่มาเป็นตาแซ่บแท้โอ้เป๊ปซี่
เดี๋ยวผมลิ้นให้แม่
โอ้ยแต่กินกับ อาหารแซ่บแท้บัดนี้
อืมจะเลื่อนอาหารคักไปแล้ว
โอ้
เอา
โอ้โฮขอบคุณครับเอาเดี๋ยว สวัสดีค่ะยายเตี้ยค่ะยายเตี้ย อ๋ออิหยัง
คักบ่บ่นี่เหียกุ้งเผาปลาเผา
สวัสดีครับ
คักๆๆๆเบิดคักๆบัดนี้เจริญอาหารคักๆบัดนี้
ครับ
อืมคักบ่โอ้มันเฮ้ยพี่น้อง หัวปาดเพีย เดี๋ยวหยุดแกะให้แม่ก่อน อืมเพียมันนะอ่ะแม่โอ้มันเยิ้มเลยแม่น้ำจิ้มผมตำเองเนี่ยน่ะ
บ่
คักบ่
โอ้คือคักแท้ว่ะ
สีสัน
โอ้ยายไปวัดมาค่ะพอดีได้กินตาเจ้าไปวัดเจ้าเอาหยังไป ฮะ
เขากับแนวกิน
โอ้ยโอ
อ่ะแม่ นี่จามเบิ้งซิมน้ำจิ้ม้เบิ้งเพราะว่าจัดไป
ซิมน้ำจิ้มกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หัว โอ้มันเนี่ย โอ้แผ่ น้ำจิ้มซีฟู้ด แจ่วสมมาละหนึ่งสองสาม
แจ่วส้ม
หืม แซ่บแซ่บปะเนี่ย
แซ่บๆๆ
พอแม่ไม่กินน้ำแห้งกี่แซ่บปะเนี่ย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
อืม
อืม อืม
โอ้กุ้ง
อืมเบิดคักๆเบิดคักๆพันค่อยได้กินหลายติก็แซ่บ
อ๋อ
อือ
ตูนน้ำแล้วปะเนี่ย หนึ่งสองหมดแล้วบอเป็นหนึ่งสองดิจุ่มโดนๆรสข้าวนัว มาครับพี่น้อง คำยังไงรส
โอ้ปลาก็ตัวใหญ่ กินเป๊ปซี่แล้วก็เจริญอาหารดีแล้วบัดนี้โอ้ยคล่องคอ
อืม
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 เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อซุมกันเด้อ
สดเอามันกุ้งก่อนอืม อืม
เว้าบ่ได้เว้าบ่ได้ มันแซ่บ
หัวกุ้งเอาพ่อเฮ้ย หืม เอาแม่ปะเนี่ย อืม
โอ
ผมขอ้หัว <laughs>
จัดให้จัดให้
<laughs> หยอกกันหยอกกัน ของหัวเดี๋ยวตี หืม
หือ
ฮะ
กุ้งเบิดแล้วบัดนี้โอ้น้ำจิ้มแซ่บหลาย
เหมือนว่า โอ้ยย่องกันเนาะนี่โอ
เอ้
้
ยแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
ย ย่องลูกย่องลูกเอาสันตำ
เจริญอาหารหลาย เอาตา
ตำ นี่มาพี่น้องครับ
อือ อืมบัดนี้ปลาเบิดคักๆเจริญอาหารบัดนี้
ต่อบ่ายมันเบิดเลยที
ต่อปลาให้มันเบิดแซ่บอีหลีพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บคักปานนั้นบ่ตา
แซ่บอีหลี
เอ้ยเดี๋ยวค่อยเติมให้ใหม่ละมาดูละ
สุดยอด
เอา
อือถึงฮ้อนกัก
อืมมาลองดูเหรอ
<laughs>
ผู้เฒ่าหยอกกัน
ลองดูเอาเร็ว
อืม
อืม
อิ่มบ่บัดนี้แม่
อิ่มอิ่มคักพี่น้องอุ้ยเจริญอาหารหลาย
อิ่ม ผมจงไว้ให้ด้วยนี่ไปพี่น้องเดี๋ยวมือหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับมื้อนี้ก็มาซุ่มกันเท่านี้ขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณที่มาซุ่มเข้ากันแล้วก็มาเป็นครอบครัวอะไรเนาะครับมื้อนี้คิดว่าสิได้กินผู้เดียวและ
ค่ะ
<laughs> เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิมาบ่ทันสำหรับว่าก็ได้ซุ่มกัน ได้กินผู้เดียวอยู่ก็ยังได้ซุ่มกับพี่น้องอยู่นี่ซ้ำนี้ก็แซ่บแล้วค่รับ
แม น วันนี้ยายก็มากินซุ่มแล้วพี่น้องก็กินซุ่มแห้งแซ่บไปอีกพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ยายก็สิว่าให้พี่น้องเฮาได้อยู่ดีกินดีนะพี่น้องเด้อได้อยู่ดีกินดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงไปไสมาไสก็พอแต่แนวดีละพี่น้องบ่เก็บบ่จนพ่อเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณอีหลีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ แม่น ครับ แม่น อืม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้
อย่าลืมเด็กหน่อยเด้อ
อ
ดีนะครับ
อย่าลืมเป๊ปซี่เด้อพี่น้องเด้อสา